เล่มนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ Jumbo Workbook นะคะสำหรับ Toddler 2-3 ปีนะคะ อันนี้คือจะเป็นแบบฝึกหัดตามวัยเลยนะคะ มีการ tracing coloring นะคะ คือลากเส้นตามลายเส้นประนะคะ แล้วก็มีระบายสี มีตัดแปะ มีตัวอักษรนะคะ คือ letter กับ numbers นะคะ แล้วก็มีเรื่องของสีเรื่องของ shape นะคะ เล่มนี้คือจะครบสำหรับวัยของเขาเลยนะคะ ฝึกลากเส้นเพื่อที่จะให้ กล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาทำงานได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มหนาเลยค่ะ ของ Scholastic นะคะ ด้านหน้าก็จะมีคำอธิบายวิธีใช้เล่มนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกเลยว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ จะมี Fine Motor นะคะ ก็คือตามนี้เลยค่ะ มี Alphabet มี Color มี Cutting and Pasting นะคะ ก็คือตัดแปะนะคะ Matching นะคะ การจับคู่ Tracing นะคะ การลากเส้นต่อจุดต่างๆ Numbers Shapes แล้วก็ Basic Concept นะคะ ก็คือ พื้นฐานต่างๆ เรื่องของคำสิ่งตรงข้ามนะคะ สีต่างๆนะคะ แล้วก็มีการฝึกอย่างอื่นที่สอดคล้องกันนะคะ รวมไปถึงเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ชื่อวันเกิดสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็เพลงที่ชอบค่ะ เล่มนี้คือสนุกสนุกเบาๆนะคะสำหรับเด็กเล็กที่แบบวันว่างๆนะคะ ฝึกทำอะไรที่ได้ประโยชน์นะคะ วันละไม่เกิน 15 นาทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถให้น้องๆแบบใช้ทำได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินนี้แล้วเนี่ยน้องๆเบื่อก็เลิกทำนะคะ ไม่บังคับค่ะ อันนี้จะมีความหนาทั้งหมด 320 กว่าหน้าเลยนะคะ สามารถที่จะ ดึงออกไปเป็นแผ่นๆให้ทำได้นะคะ อันนี้เขามีรอยประรอยปรุมาให้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีคำอธิบายค่ะ ด้านในก็คือจะเป็นกระดาษสีๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ tracing นะคะ คือลากเส้นตามลายเส้นประที่เขามีนะคะ ตัวอักษรนะคะคำศัพท์ต่างๆนะคะ คือน้อยๆ แต่ว่าได้ประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับวัยนี้ไม่จำเป็นต้องมากนะคะ แล้วก็มีแบบคำเสริมพิเศษนะคะ วิธีการช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ได้สนุกแล้วก็จดจำได้ดีนะคะ การระบายสีค่ะ เชฟต่างๆนะคะ คือภาพประกอบของเขาทำออกมาได้น่ารักแล้วก็น่าทำมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะรู้สึกสนุกแล้วก็เป็นการปูพื้นให้เด็กเนี่ยฝึกทำการบ้านนะคะ เวลาเข้าโรงเรียนไปเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการทำการบ้าน เพราะว่าเราได้ฝึกการนั่งแล้วก็ทำทุกวันนะคะ อันนี้เป็นการปูพื้นฐานที่ดีค่ะ แล้วก็สนุกๆแต่ว่าได้ประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเล่มนี้ 2-3 ปีค่ะ ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ แล้วก็มี certificate ให้เวลาที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาชิ้นนี้นี่ไปแปะนะคะ ใส่ชื่อของน้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองนะคะ อาหารที่ชอบนะคะ หนังสือที่ชอบนะคะ ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพลงที่ชอบค่ะ เล่มนี้คือแบบน่ารักน่าทำมากๆเลยค่ะ